เมื่อวาน เมื่อวานพอยืนอยู่เพิ่นบ่เห็นพอเพิ่นเลยมาลงกอดพอบัดนี้มีคนคอมเมนต์ด่ามาบ่
เพิ่นบอกว่าอยากให้กอดอีกกอดให้จากล้านวิวเนี่ยกอดให้จากล้านวิวเนี่ย
สิไปกอดยังเพื่อนกอดพอเนี่ย
เออ
เออกอดรถสิไปบางคนเราดามีด่ามามีนั่นบ่เนี่ยเลยอยากถามแม่มีบ่มีคนคอมเมนต์ด่ามาบ่สะดอก
มีแต่ กอดกอดให้แน่กอดให้แน่ครับจากล้านวิวเนี่ย
เออมาพอสิกอดลูกสาวอีหลาของพออีหลาของพอคิดพ่อสมัยเพิ่นเพิ่นไห้ลงไอ้ที่
มา
เพิ่นไห้ไหมเพิ่นไห้แล้วก็ย่านพอ ตอนนั้นคือย่านพอย่านพอเสียใจ ย่านพอผิดหวัง
เออ
เออที่เพิ่นไห้ไปว่าร้องร้องเพลงหลงบ่หรือร้องเพลงหยังตอนนั้น
ใส่ชุดสีเหลืองนั่น
ฮะ
นี่ร้อยอ้อมกอดที่อบอุ่นครับพี่น้องครับ
ไปกอดพ่อให้ เอฟ ซี บ้างนี่กอดพ่อนี่จะได้อบอุ่นตัวลูกสาวเลยเออ นั่นน่ะเอ
เออ
อ ลูกสาวลูกสาวนะครับลูกสาวนี่ล่ะไปครับครับคุณพูดตัว สาวลูกสาวนะครับลูกสาวนี่ล่ะไปครับครับคุณพูดตัว
เออ โชคโชคมันมันคำคำคุ้นคุ้น
จะได้หาทำมาหากินเรื่อยๆเฮงๆฮะ
คนเบิ้งคนเบิ้งแสนสามไหมเมื่อวานนี่ไหม คนเบิ้งข่อยแสนสามคอมเมนต์
เมืองพอยัง
อ่ะลูกสาวกอดพ่อนี่ไหม
อ่า
หลายคนอยากเห็น
บ่พอยืนอยู่คุยกับลุงเพชรเพิ่นพอเห็นเพิ่นหันมาเพิ่นเตรียมสิกอดแล้วนะแล้วเพิ่นหันมาเพิ่นหัวที่เป็นไผเพิ่นกอดเพิ่นมันกอดผู้นี้
อ่า อ่า
แล้วเพิ่นกอดผู้นั้นบัดนี้แล้วอยู่ข้างนี้ไม่ได้เป็นพ่อ
อ่า
เออ มันเพิ่นเพิ่นว่าเป็นพ่อบัดนี้
อย่าให้ที่ละพี่น้องอย่าให้ที่ละเห็นแล้วพี่น้องให้น้ำเนี่ยนี่ คอยแต่เบิ่งคอมเมนต์เอาพี่น้องเห็นเห็นภาพนี่อบอุ่นขนาดไหนครับคอมเมนต์ใต้คลิปมาครับ
กอดรถกอดพ่อพ่อเสียว่าให้ดอกลูก
ครับ
เออ มันต้องจะพาไปกอดผู้บ่าว
<laughs> พ่อหวงขนาดนี้ที่